ปล่อยไก่ปล่อยลูกเจี๊ยบ
นี่เป็นไงไม่ธรรมดานี่นี่จับจับปั๊บนี่อะไร
หัว
นี่อะไร
ไล่
นี่อะไร
เฮ้ย รู้ไหมว่าอาคารอเนกประสงค์ไปทางไหน ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงไอ้พวกบ้านนอก
ภาษาคนฟังรู้เรื่อง แต่ผมไม่รู้ครับว่าคุณถามใครอ่ะ นี่อยู่กับฉันนานแล้วเว้ย
ฉันถามพวกแกแหละ ไอ้บ้านนอก
โอ้โห
อ้าวคุณ นี่ บ้านนอกแล้วมันผิดตรงไหนฮะ
ถ้ารู้ตัวว่าเป็นบ้านนอกเนี่ยนะแล้วสะเอิบมาในกรุงเทพทำไม
โอ้โห
แล้วจ้องหน้าฉันทำไมไอ้ฝรั่งฮะ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ถอยออกไป
พอดีฉันฟังรู้เรื่องไงก็เลยถอยไม่ได้อะ
นี่ อยากลองของรู้ไง รู้ไหมว่าฉันเป็นใครฮะ
ไม่อยากรู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
อะไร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  ฮะอยากหยุดหายใจเหรอฮะ
เออ
อะไรอะไร
ฝากไว้ก่อนเถอะ ไอ้พวกหมาหมู่
โอ้ยเดี๋ยวฟันเฉาะเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้